สวัสดีครับทุกคนครับนี่ครับเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับผสมบุกนะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นซองแบบนี้นะครับเป็นกล่องแบบนี้นะครับเป็นเทคโนโลยี retort ก็คือการถนอมอาหารแบบใหม่ล่าสุดนะครับก็คือไม่ไม่จำเป็นต้องหุงเพราะว่าเขาหุงมาให้แล้ว แล้วก็เก็บอยู่ใน แบบนี้ครับแล้วก็แกะแล้วก็เข้าเวฟนะครับถ้าคนไม่เข้าเวฟก็ทานได้ได้เลยเหมือนกันไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเวฟก็ได้นะครับแต่ถ้าเวฟก็จะได้ข้าวร้อนๆแบบนี้เลยครับนี่เลยครับ มันดียังไงเหรอครับมันก็คือโดยปกติเนี่ยกินข้าวขาวใช่ไหมครับข้าวขาวเนี่ยก็จะมีแคลอรี่มีน้ำตาลมีแป้งสูงใช่ไหมครับแต่คนที่สายรักสุขภาพใช่ไหมครับผมเนี่ยกำลังกลับมานะครับในการดูแลสุขภาพเลยนะครับทุกคนครับซึ่งเป็นข้าวแบบนี้ครับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับซึ่งผ่านเทคโนโลยีการ retort แล้วไม่ใช่มีแค่ข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างเดียวนะครับยังผสมผงบุกด้วยนะครับบุกก็คือทำให้เราอิ่มท้องมากขึ้นมากขึ้นด้วยเช่นกันเต็มเต็มจานแบบนี้นะครับปกติเนี่ยก็จะมีแคลอยู่ประมาณถ้าเป็นข้าวขาวประมาณสามร้อยแคลใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบนี้อยู่ประมาณร้อยต้นๆนะครับร้อยยี่สิบแคลไม่เกินนี้นะครับเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย lean นะครับกินแป้งน้อยนะครับน้ำตาลน้อยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่จะเป็นอย่างอย่างเช่นถ้ามีน้ำตาลในเลือดสูงก็กินข้าวแบบนี้ได้ก็ดีเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยแล้วก็อีกอันหนึงคือมีไฟเบอร์สูงก็คือช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยเช่นกันนะครับแล้วรับรองคุณภาพก็คืออร่อยนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับนี่ อืม อร่อยจริงๆครับเพื่อนๆครับก็ใครสนใจนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย